คณะรัฐมนตรีเขาเห็นชอบในการลดค่าซื้อก๊าซหุงต้มเพิ่มเป็น หนึ่งร้อย บาทต่อคนต่อ สาม เดือนในช่วงเดือนเมษายนถึงมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก สำหรับผู้ที่ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ซึ่ง ตรงนี้เนี่ย โดยปรับเพิ่มความช่วยเหลือนะครับส่วนลดค่าก๊าซหุงต้มจากมติคณะรัฐมนตรีเดิมเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก จากเดิมเนี่ย แปดสิบ บาทต่อคนต่อ สาม เดือนเขาปรับเพิ่มอีก ยี่สิบ บาทต่อคนต่อ สาม เดือนก็จะรวมเป็น หนึ่งร้อย บาทต่อคนต่อ สาม เดือน เพราะฉะนั้นนะครับในช่วงเดือน เมษายนถึงมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนี่ย คุณผู้ชมที่เป็นผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับก็จะได้รับการช่วยเหลือในเรื่องของการซื้อก๊าซหุงต้ม เพิ่มเป็น หนึ่งร้อย บาทต่อคนต่อ สาม เดือนนะครับ ซึ่ง เขาคาดว่าตรงนี้นะครับผู้ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐในกลุ่มใหม่เนี่ยก็จะได้ใช้สิทธิ์ด้วยนะครับโดยได้ใช้สิทธิ์เริ่มตั้งแต่วันที่ หนึ่ง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้เป็นต้นไปนะครับ